อ๋อนึกออกค่ะ
อ่ะใส่ไปเลย ดึงออก
ได้
ดึง abutment ออกมาด้วย no โอเคโอเคคาไว้โอเค
เอา
จับมันหงายท้องขึ้นหน่อยเผื่อหล่นโอเคดีค่ะ อ่ะ แต่ส่วนใหญ่มันจะ fix นะ แล้วคราวนี้เราค่อยๆเอาตัว jig ครอบลงไปเลยตามทิศทางมัน มองแต่ข้างบนมองแต่ข้างบน กดสองอันให้ลง กดให้จี๊ดจี๊ดไหมครับ
อ๋อติดค่ะ
โอเค
จริง
คลิกนะแล้วคราวนี้เราเอาตัวมือขวากดดูคนไข้ด้วยถ้าเจ็บ หยุด
ไหวไหมไม่ติดเลย
โอเค
อืม
ที่แล้วเอา driver ออก เอา jig ออกได้แล้วข้อบัตรไม่ลงแล้ว เอา jig ออกปึ๊บ โอเคแล้วคราวนี้เราก็
อืม
เวลาไขกดหัวสกรูไว้ครับ น่าจะ ขาวไว้ก่อนยังไม่สุด อ้าวคาว ยังไม่สุดนะเดี๋ยวอีกสักพัก กดไว้ สักครึ่งรอบ1/4รอบครึ่งรอบเมื่อกี้มันยังไขไม่สุดถูกไหมไขต่อเลย
ใช่ เดี๋ยวต่อ
ถ้าคนไข้ไม่ไหวทีละชาเลย
ไหวไหมมีเจ็บไหวไหวอยู่เนาะ
ทีละชาก็ได้นะ
ไหวไหว
ค่อยๆไขไปเรื่อยๆ
ที่ถ่ายตอนใส่จิ๊กไว้ใช่
เมื่อกี้ถ่ายไว้หมดเลยครับ
ถ่ายไว้โอเคดีค่ะหนูขอรูปด้วยนะคะ
ได้ได้เดี๋ยวส่งให้เลยครับ
จะได้เอาไปทำเคสเมื่อกี้ไม่ทัน
ครับผม
ที่ได้ถามจะให้ถ่ายรูปตอนจิกเจ๊กอะไรไหม ไปหน่อย
สีขาวไปนิดหน่อย
ไขตึงมือยัง
ตึงมือแล้วค่ะ
ตึงมือแล้วนะเอ็กซเรย์เช็ค abutment
แต่ว่ามันรอยยิ้มไม่ค่อยได้
มันก็โอเคหยินสีโอเคนะ
เรื่องโอเคเหมือนกัน
ดูดีกว่า
เออใส่ที่จริงมาแล้ว
มีจะมีคำบรรยายด้วยไหมครับ
คำบรรยายอ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ ถ่ายเป็นวิดีโอเลยจ้า
อ๋อ ได้ค่ะอันนี้ระหว่างรอค่ะเพราะว่าตอนนี้ฟิล์มเอ็กซเรย์ดูแล้ว ครอบไม่ติดกับตัว abutment ก็เลยกดไว้ก่อนนะคะค่อยๆให้เหงือกมันขยายแล้วก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่ามันจะลงชิดกับ
ครับผม
abutment ไหมค่ะ
ครับ
โอเค ถ่ายเอ็กซเรย์ เออเดี๋ยวหมอต้องกดอะไร
ใช่
ตอนนี้ตอน insert ใช่ไหม
ก็ไม่เชิงอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ <laughs> เราพิมพ์ไม่เหมือนแต่ถ้ามันเหมือนมันก็จะง่ายกว่า
ขนาดนั้นใช่ไหม อ๋อ
อันนี้ค่อนข้างต่ำยังไงมันก็จะค่อนข้างใส่ยากแล้วล่ะ
อ๋อ
เพราะกว่ามันจะเป็นฐานของข้างล่างอ่ะให้มันซีจริง
อ่า นึกออกค่ะ
ๆคือมันใกล้ๆลงแล้วมันดูเหมือนใกล้ๆในปากก็อาจจะให้ fix นอกปาก
อ๋อ
แต่เมื่อกี้หนู fix ในปากใช่ไหม
เมื่อกี้เช็คข้างในฟิตในปากค่ะ
อ่า
ไม่เจ็บ
ไปฟันเท่ากับอันซี่อยู่นั่นเหมือนกับเท่ากับในแกะที่เราดู
ที
อืม
แต่ก็
ติดปลายๆนิดนึง
ติดปลายๆนิดนึง หรือว่าจะให้คนไข้จับ
เออลองให้คนไข้กัด
แบบนี้ไหมคะ
จะนิด
อ้าปาก อ่ะตีกัดเลยกัดกัด ลองกัด ซีซั่น2
ครับเชิญครับ
อันนี้ซีซั่น2
<laughs>
ซีซั่น2การมงเหงือกขยายค่อยๆ
วีล็อก
abutment แต่เห็นว่าเหงือกก็ค่อยๆกลับมาชมพูขึ้นมานิดนึงจากตอนแรกซีดๆเดี๋ยวนี้รออีกนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ดูในฟิล์มเอ็กซเรย์รอบถัดไปก็ดู ลงขึ้นแล้ว ยังเหลือขีดอีกนิดนึง แต่ก็ดูนะคะ ไม่เด้งเลยใช่ไหมคะพี่หญิง
ใช่มันจริงๆมันควรจะแน่นแบบมันไม่เด้ง
อ๋อ
อัน
ใช่
อืม
ตอนปล่อยออกมามันไม่
พี่ว่า fix นอกดีกว่า แล้วเราก็ค่อยดันไปถามว่าจริงในปากกับนอกปากในปากกันอะ fix นอกหรือ fix ในอะมันก็ต้องใส่ได้เหมือนกัน
อืม
แล้วรู้สึกว่าชอบนอกปากมากกว่าอย่างน้อยเรามั่นใจว่าเราซีดลงแต่ในกรณีที่คราวมันขยับมากๆอะอันเนี้ยก็ควรจะ
อ๋อ
fix ในปากนะ
อ๋อ
เออแต่ว่าพี่ไม่รู้เริ่มต้นของหนูมันขยับนะ
ต้องลองดูว่าตอนนี้ในปากประมาณนี้แล้วนอกปากในประมาณนี้ใส่แล้วมันเหมือนกันไหม
นอกปากมันประมาณ เออแล้วมันดิ้นไหม คือถ้ามันไม่ดิ้นอ่ะพี่ว่า fix ข้างนอกดีกว่าเรามั่นใจกว่าว่ามันซีดแน่นอน
เคสนี้มันดันเหงือกเยอะด้วยไงไม่รู้ว่าตอนที่เราใส่ซีเมนต์เลอะมองไม่เห็นกดแล้วเดี๋ยวเหมือนคล้ายๆเคสน้องส้มอะ
เยอะ ใช่ จริงแต่จริงๆพี่ว่า space เนี้ยมันจะลงไม่ง่ายหรอกเพราะมันมี bone ด้าน mesial อยู่นั่นเอง
ใช่ใช่ แต่ถ้าเรายื้อมาแล้วเราก็ดันมันไป
เพราะฉะนั้น คือถ้าสมมติเกิดว่าเราเอ็กซเรย์มันดูได้ โอเคอะไรเงี้ยพี่ว่าก็ fix นอกปากไปเลย แล้วเราก็ขัดขัดแล้วก็มาใส่ทีเดียว
ถ้ามันปากลึกนี้ฟิกนอกปากจะ
มันใส่ไม่ลงไงใช่ค่ะมันกดไม่ค่อยลงหรอกพี่เก่งนี่เหงือกแน่นๆน่ะมันแทบจะลงยาก
ง่ายกว่า
ดึงออกมาเหงือกก็ collapse แล้วอะ
คือไม่รู้ว่า
อืม
มันก็แทบจะไม่ลง
ถ้าเป็นลักษณะนี้คือต้อง
หนูว่าถ้าในปากนอกปากเหมือนกัน fix ในปากนอกปากดีกว่า เหมือนเราให้ lab fix อะ
อืมฟิกมาเลย
ใช่
ต้องขัดเพิ่มไหมเพราะว่าไม่
แล้วก็
เป็น standard เลยได้ไหมก็ fix มาเลย
งั้นแบบมันดูแบบใกล้ bone มากๆเลยแล้วก็ไม่งั้นมันก็จะดัน
อาจารย์บางคนเขาชอบแบบนั้นเลยพี่เก่ง
อืม
อาจารย์บางคนอะแม้กระทั่งสองซี่ติดกันก็ให้ fix มาเลย แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ
อืมอย่างกรณีนี้เป็นสองซี่ติดกันก็จะมีสองแผน
คือต้อง
ใช่คือถ้าเป็นอาจารย์อูเขาจะชอบให้ fix อันหนึ่งก่อนเล็กอันหนึ่งมาดูเพราะว่าบางทีอ่ะตัวคนเนี่ยมันแข็งมันจะงัดกันเอง
เหมือนตอนนี้มันตกออกมานิดนึง
เวลาแก้แบบที่ fix มาแล้วมันยาก
บางลงไปนิดนึง
อ๋อ fix มาอันหนึ่งเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ
แก้อีกอันหนึ่งได้ง่ายกว่าถ้ากรณีที่มีปัญหา
ง่ายกว่าใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
แล้วอีกหน่อยอันหนึงใส่ได้แน่ๆถ้าต้องพิมพ์มันก็พิมพ์แค่ตัวเดียว
แต่ว่าด้านล่างๆที่ว่ามันน่าจะ
ถ้ามันจะต้องแก้ก็แก้แค่อันเดียว
ใช่
คือมันควรที่จะแบบ
ใช่ค่ะ
มันจะต้องมีอันใดอันหนึ่งที่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ต้องอย่างนั้น
อย่าง กรณีนี้ก็คือ
เริ่มกลับมาชมพูแล้วค่ะ
ครับเลยครับโอเคครับ
เนาะ จริงๆมันต้องขัดทั้ง mesial และ distal เลยอะ
อืมดูชมพูขึ้น
เนาะ มันดูแบบก็
ก็เลยคิดว่าจะ
fix นอกปากเถอะ
เจ็บเหงือกนิดนึงอ่ะ
พี่ว่ามันก็ดูซีดมากขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
มากขึ้นแต่คิดว่าดูไม่ค่อย
โอ้จะ
ยังไม่ลงใช่พี่ก็คิดเพราะมันยังขยับขยับอยู่เนาะ
ซีใช่ มันก็ได้อยู่
ได้อยู่
อันนี้
ไปเลยไหม
จะลอง X เลยไหมคะ
เออเอ็กเลย
X แบบมา
อ๋อ ก็พอดีเอาแค่นี้ก็จะได้ทุน
ที่ดู
อยากลอง ติดคอนแทคหรือเปล่าใช่ไหมคะ เดี๋ยว หามือใครมา
จะเอาอะไรไหมคะ ขอมือค่ะ
อยากได้มือมาช่วยกดอ้าปากนะคะ กด
ก็ยังเป็นแบบที่แบบ
ด้านบน
ยังอยู่ที่ดอก
อืม ทำไมนิดนึงนะคะ
แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ดอก
มันดู
มันจะเครียดกัน
ใช่ มัน
มันจะก็เครียด
ได้ แต่ก็ค่อยเด้งมานะคะ
โบ
Abutment height 4นี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
แบบ พอ abutment height มันบางก็ anti rotate มันจะ
เพราะว่า
อันนี้
พี่ว่าเหมือนเดิม
แปลว่าเหมือนเดิมใช่
เออเอาออกมา fix เถอะ
ก็ออกใหม่อยู่ดี
ใช่แล้วก็ใส่ แอบคิดว่าติดโบนนะ
เออเดี๋ยวมาขัดแล้วก็
คิดว่าติดโบน ไม่ใช่ลูกไตล่างอ่ะเอาบันเมนน่าจะลงแล้วเพียงแต่ว่าเขาลองใช้ มันติดเหงือก มันติดเหงือกตอนครั้งแรกสุดที่ใส่เข้าไปแล้วใส่
อะไรบอกว่าจะ
ใช่ก็คือ fix ก่อนแล้วค่อยขัดเอา
ก็คือมันใส่ลงแต่ว่าเอามันลงนิดนึงก็ได้
เพราะว่าคือพี่ว่ามันเป็น ไอ area ก่อนไอ diameter ที่ว่าตรงนั้นน่าจะลง ตรง diameter อาจจะ
บอกเอาไม่บอกว่าต้องใช้ abutment retriever ที่อาจารย์
ตะโกนบอก
ให้ดู
สองตัวนั้นยังเป็นตัวเก่า
มัน
อันนี้คือเริ่มใหม่ใช่ไหมครับ
GH น่าจะใหม่แน่เลยอ่ะดูสีชมพูใช่ไหม
เจ็บไหมคะพี่เก่ง
มองไม่เห็น
ถ้าเจ็บใส่ยาชาได้นะ
ผมจะรู้ว่าดูตรงไหน
ใช่มันดูข้างบนอ่ะเดี๋ยวให้ลองมองไม่เห็น
ถ้าเจ็บมาก เอาไหม
ตั้ง
อันนี้มันดูแบบ ดูเหมือนมีรอย
รอย
อันนี้อันใหม่ใช่ไหมคะ ดูสีชมพู ของที่เดิมใช่ไหมนี้แบบเข้ามาไม่ต้องเอาพาวมาใส่บ้าง
ไหนครับ
มันหลุดประมาณนี้ไหม
กดประมาณ
เนี่ยเหมือนซี่นี้มันดูหลุดเนาะหลุดกว่าไอตัวลายเครื่องนี้ในปากมัน
ไปตรงนี้
ก็ประมาณนี้เนาะ มั้ง
นะคะ อืมนะคะอืม
พลิกแล้วมันไม่เหมือนก็มันก็
ก็เผาละ
ไปเลย ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว
ไม่แต่ว่ามันหนูใส่แล้วมันขยับนะ เออใช่ ใส่แล้วมันฟิกพอดีป่ะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไหม โอเค
จะได้ตำแหน่งนี้เนาะ
เออตำแหน่งนี้โอเคถ้างั้นเอาเลย
ปิดลงไป ไม่เลยไม่เลย
นะคะ
กรีดหมายถึงว่าเดี๋ยวเราล้าง
อ๋อ
ไอศครีมไหม
แต่พี่เก่งต้องฟิก
ครับ
เลยบอกให้มาดูเลย
ครับ
คือปกติถ้าเราไม่ได้ให้ fix มาก่อนอะพี่เก่ง
ครับ
ในเมื่อมันมีโอกาสที่จะลองในปากได้เราก็ลองในปากก่อน ให้เราชัวร์มันได้จริงๆแล้วเราก็จะ
อืม
fix นอกปากในปากตัดสินใจอีกทีนึง
ครับผม
เนี่ยค่ะ
ยาวไป
เราก็พักลงพักเทปผักให้มันพอดีอะแบบนี้
ยาวไปนิดนึง
ถ้าอยากให้มันใส่เราก็ต้องลองคาวดูว่ามันใส่แล้วมันไม่เทฟลอนเราไม่ interfere
อืมกำลังงงอยู่ปกติเวลาเขาแบ่งเนาะอย่าง50,000ตรงนี้ใช่ไหมอย่าง50,000อาจารย์เขาบอกว่าแบ่ง15,000 ก็คือต้นทุนลดไป35,000
ครับ จริงๆก็แบ่งหกได้
นั่นน่ะสิกำลังจะถามอยู่
ใช่ ก็สมมติ
มัน
75,000เนี่ยจาก
นะ
เลข
เออนั่นน่ะสิ
เขา35,000
พวกแบบโซเกาหลีอะเขาได้ฝันก็75
พอแล้วก็คือมันขึ้นลงเหมือนเดิม
75 อยู่ประมาณ
บวก
บางทีแบบด้านบนเราใส่เทฟลอนแล้วมันไปแบบ interfere ที่บ่าอะไรเงี้ยเวลาใส่มันก็จะมีความไม่ฟิตของ
นั่งบวกอยู่เขาเป็นประมาณ 8 คุณแบบคุณ ของ
อ่าอ่า
คาวในปากอะไรเงี้ย
มันจะประมาณ
ก็ต้องดูอีกทีนึง บอกว่าไอ้ตัวเทฟลอนนะไม่ต้องให้มันเกินเยอะใส่แล้วมันไม่ลง
หมื่น แต่ 8,000 กว่า
อืม
นึกออกไหมถ้ามันเป็นคู่ออกมาอย่างเงี้ยเวลาใส่คาวปุ๊บอ้าว
อันนี้ตอนนี้เด็ก ไม่กลิ้งไม่อะไร
end up เทฟลอน
แล้วก็
เปลี่ยน
เดี๋ยวก่อนลงไม่ลง
น้ำไฟกินปากในห้องน้ำ
อ่า
เดี๋ยวเอา iO Clean
ก็ ตีสักสมมติเกือบหมื่นนะ
ไอโอคลีนมา
สมมติ10,000 35ก็จะเหลือ25ถ้า25หาร
ถ้า ทีนี้มันอยู่ที่ว่า เอาแถวก่อน
อ่า
อะไร
ตรง
ก็
ได้
margin
คืออันนี้เข้าประมาณ75
ไม่
ก็ตรง margin ไปได้เลยตำแหน่ง
เอาไปแล้ว 15,000
อ่าอ่า
ที่แบบมัน
ที่คุณหมอได้เยอะเว้ย
แบบ
ไม่ไม่อันนี้พี่ถามพี่อยากรู้เฉย
อะไรประมาณนั้นนะก็จริงก็
มันเย็นกว่ายาทานะ
ทุนในจริงก็หาแล้วหมื่นนึงก็เหลือ75ที่เรามาเป็นน้ำไฟกัน
อ่าฮะ
มาประมาณ
มันจะได้
เห็นแต่มือเห็น
ถ้าเรา 35ใช่ปะ เรา 11,000 15 แล้ว
เห็นแต่มือเห็นแต่มือ
หารหารค่าอะไรถูกไหม
อันนี้ทาตัว ทาตรงขอบขอบด้วยนะตรง margin
ก็จะเหลือสองห้าแล้วที่125นี่ก็คือหารสอง
ก็คือแบบ เหมือนเป็นการล้าง
แค่
ไปหาทีหลังอะไร
แหละ
ไม่รู้
ถ้า
แล้ว
ว่า
ไปหาทีหลังมันจะหมอก็จะได้น้อย
ก็ ล้างออก
ก็จะเหลือ 125 ร้อยถูกไหม
ได้ 6,000 ได้
ก็
เด็ก
ค่อน
ยัง
ก็ต้องรอแบบ 15 วินาที
ข้างจะน้อย ค่อนข้างจะน้อย
ก็มันเยอะกว่า 50,000ที่หารแค่ 75
อะไรอย่างเงี้ย ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนั้นแกโหด
ก็คือล้างถูก
ก็ล้างไปเถอะ
ไม่ได้โหลนะ
มันเป็นการแบบพวกดึง
ได้แล้ว
ความสะอาดจะได้โอเคขึ้นถ้าดีก็ไปใช้แล้วต่อ
ระดับที่แบบ เอามาไม่เอาก็ไม่เป็นไร
ไม่เอาเดี๋ยวจะหามา
แต่ก็ไม่ต้องแบบ
อืม
ไปทำเลขอย่าไปมองเลขไปทำค่อนข้างจะมีของแล้วค่อยทำ ของที่น่าจะยากของต้องเป็นแบบพวกราคาโปรทำสั้นๆไม่ให้ทำยาวๆอะไรก็เหนื่อย
ไม่เป็นคือเคสใหญ่ไม่คุ้ม
เตรียม CN เลยค่ะ เมื่อกี้ใช้มี 200
คือ 200 โซน ก็18,000 18,000
ไม่ ไปไปก่อน
อ่า แล้วก็ค่อยมาหา
น่าจะเยอะอีกแหละ เพราะว่า แล้วก็ค่าแลบก็เป็นอีก100ทีนึง
เพราะ อ่าอ่าอ่า
ค่าแลบก็ไปคือเอ้ยไม่โดนแลบอีกใช่ไม่โดนแลบ
แต่นี้ยังไม่ เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้รวมค่าลากเคมีนะหมื่นแปด จริง
ใช่ใช่ครับยังไม่หัก
เพราะต้นทุนมันสมมติถ้าเราใช้ของคลินิกในอินดีไซน์เนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าควรจะต้องหักของคลินิกก่อนแล้วค่อยหารสอง
ตั้งปลายทางว่าควรจะได้สักประมาณ
75สำหรับกรณีว่า
ประมาณก็คิดตามไม่ประมาณก็คิดประมาณแล้วก็พอหมอ75 5 CF มันมี15อะไร
อ่าใช่
เดี๋ยว
กันก็ เลยไปจบที่ประมาณสัก39
กดไว้ตลอดนะ
นี่คือนีโอ
กดคาไว้ตลอด
เกาหลี
ห้ามลืม
อันนี้โอเดนเราขายเท่าไหร่นะ
45เพราะว่าคลินิกมันเพิ่มขึ้นแค่ตรง
อะไรอย่างนี้ซึ่งว่าที่เราทำมันไม่ได้แพงกว่าเกาหลี
กดเลย
คือแบบ
เช็ดรูให้เห็นเทฟลอนใช่แล้วก็เช็ด
เรื่องจริง
ความเป็นจริงมันไม่ได้ขนาดนั้น
margin
มันจะมีคนที่เลือกที่
เกลี่ย
เออใช่
กูเพิ่มนิดนึงไม่ถูก
แล้วพี่รู้สึกว่าเกาหลีอะต้นทุนถ้าไม่ได้ซื้อแมสจะไม่มีทาง
อืม
ตอนนี้
โอเคอ่ะ
ถูกไหม
แผลเคียวเลย
สมัยก่อนที่บอกว่าไอเน้นเรื่องสาย3 4 ปัจจุบัน
แล้วก็ก่อนอ่ะถ่ายแผลเลยค่ะ
ปัจจุบันก็ยัง
ไม่ แต่เอาแค่ความจำ
ที่บอกว่าไม่ได้
ทำเซ็ต12,000
ใช่แค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
อืม
แต่ถ้าเป็นเซ็ต
แล้วก็เอานี้ออกเลยเนาะ
ถ้าเป็นเซ็ตห้าตัว10ตัวแล้วกัน ทำได้
fixture มันจะลงไปเหลือ6
เคียวเต็ม
จะซื้อยกเซ็ต
เคียวแล้ว
ก็คือก็อันนี้ fixture
โอเคนะคะ
เคียวอีกก่อนแต่เคียวเออเคียวก่อนอย่างนี้มันเถอะ
แต่ถ้าซื้อ
เออเออ
มี
กดให้แน่นระดับหนึ่งก่อน
แค่ fixture ผู้ฟังนะ
ก็ใช้ไปแล้ว
มีด้วยมีลิง
909
แต่ก่อนพี่จำได้เหมือนแบบประมาณ
คือถ้าซื้อเดี่ยวๆ30ตัวจะอยู่ที่อันนี้รวมแบบแล้วนะ
แต่ว่ามันลงแบบนี้นิดเดียวเองนะอย่างนี้1,800
นี่คือ fixture อย่างไร fixture ระยะ3,000กว่า
แตะสี่ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือราคา
มันก็ต่างกันแค่สอง
ราคา fixture บวกเว้นต่อตัว
ค่ะ
ไม่ fixture บวก
ต่อเซต
over screw 490บวกอีก2,500ก็9,900
พูดเล่น อันนี้
ยกมา5ชุด
ห้าชุดถูกกว่าเนาะ
75845
แต่ยังไงเอาบัตรมันก็ต้องใช้ทุกอันนะ ทำไมก็ถึงยอมขายแยกกัน
5ตก
เซตละ
ไม่ใช่ดิ
เมื่อกี้3,000เมื่อกี้35พี่ตา
35
358อะไรก็ไม่รู้358อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อะไรล่ะ
358
นี้ใช่ไหมคะหมายถึงว่าตรง
มันไม่เพราะเรากด เราไม่ได้ต่อเนื่องไง
ตอนนี้นี่คือโปรล่าสุดเนี่ย
โอเคขัดเลย
แบบ
ขัดตรงนี้นะคะ
หนูขัดรอบเลยจ้า
ขัดตรงนี้เลยนะคะ
โอเค
ขัดรอบ
ใช่หมดเลยดิจิทัลด้วย
เหมือนกับมันแถม
ดิจิทัลก็ทั้งหมด
มีเซตมันก็จะมีเซตนี้
ใช่ขัดแบบขึ้นมาหน่อย
พี่ว่ามันโดนโบใช่ไหม
วันเกิดได้เท่าไหร่
ดูทุกปีเลย
วันที่ได้ประมาณ3ค่ะ
อ๋อโอเคก็ต้องดามนี้แหละ
ได้เริ่มไปมีเคสข้างนอกของตัวเองยังขายไม่ออก
โอ้ เขายาก
25ตัว
ใช่เขายาก
มีเซต
1.5 ตัว
ครับ
ก็ไม่ต้องพูดเลยถ้าจะไม่ได้ขัดอ่ะ
25ตัวเท่านี้
ห้า อ่ะ
รายจ่ายขอให้เกิดรายได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ค่อยดี ไอ้ของไอ้ออสติออนเส้น
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไม่ค่อยใส่เลย
อันนี้
ใส่ที่ contour ได้
เอาคนหน้าก็ได้
ใส่ที่หวังเป็นโมนี่ ต้องจัด ต้องหวัง
โบล่าไม่ทันแล้วก็
มันบอกว่าเป็น
ใช่ไหมครับ
F กับ F D A เออ
มันเป็น step อะให้ขัดได้เลยอาจารย์บอก ขัดให้แบบรับมน
ขัดตรงนั้นไม่ได้
อย่างน้อยมันก็เปลี่ยนชูให้มันเริ่มฟิกขึ้นนิดหน่อย
ดูดี เนาะ
ไงพี่
หา
พี่ มันขัดที่ว่านะ มันขัดได้เพราะอะไร
โดนที่ข้างบน
ขัดได้เพราะว่า connection มันไม่โดน มันมี abutment ไอ้มันมีตัวเนี้ยล็อก connection อยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญ ที่อาจารย์ไม่ให้โดนก็คือ connection ข้างในมัน แต่ตัวเนี้ยมันมีตัวอนาล็อกล็อกไว้อยู่แล้ว ตรงเนี้ยสามารถขัดได้ ตรงฐานเนี่ยเพราะมันเป็นฐานเหลี่ยม ขัดให้มัน
อ๋อ อนาล็อกมันคุมขึ้นมา
ใช่มันขัดไอ้นี่ได้เลย
แต่การที่เราขัดไปโดนอนาล็อกอนาล็อกก็จะโดนขัดเราไปด้วย
มันไม่เป็นไรค่ะมันเพราะว่าเราจะขัดให้มนเราจะขัดมัน
อืมอนาล็อกมันก็จะสึกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับถ้าเกิดอย่างนั้น
บางคนไม่กล้าไปขัดหรอก มันก็ไม่ควรไปโดนอนาล็อกอะค่ะแต่เพียงแต่มันกันไว้เฉยๆว่าไม่ให้โดน
อ๋อ ดีที่สุดคือต้องไม่โดนอนาล็อก แต่ก็โดนได้อืม
โดนได้
ใช่แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าถ้าหลวมมันแบบถ้าหลวมมากๆมันอาจจะใส่ไม่ได้เลยนะยังไงก็หลุดอ่ะพี่ก็เลยแบบยังไงก็ต้องเอาลูกลงก่อนก็เลยไม่กล้าที่จะแบบ จะลงไปเปลี่ยน จะให้ถอยขึ้นมาแล้วเอาอีกรอบก็ ไม่เอาดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเขาไม่หกกระโจนถือว่าเคส
ถ้าเอียงไม่เยอะอย่างนี้ก็ถอย
ที่บอกว่า
ไม่ไม่โกงกัน
ขัดมาให้ที่มันไม่ได้ขัด
ไม่หมายถึงว่านะ
แต่มันไม่มีระยะ ไม่มีระยะให้หนี
แต่ไม่
มีระยะให้
ตีไม่ได้ก็หมายว่า
เอาละ เอาละ มันขัดยาก
แล้วน้องเขายังไม่พอใจ น้องมือทองเขาก็เลยให้เอามือหนึ่งของคลินิกค่ะเอง
จะได้ให้มันขนานกัน คือจริงๆอยากให้
ได้เลยไหมคะหรือว่าต้องรอฟิล์มอีกอันหนึ่ง
จริงๆปิดเลยก็ได้
ปิดได้เลย
พี่ว่าโอเคนะ คือว่าโอเค แต่ว่ามันยังไม่ขนาดนะ ให้น้องต่อไปได้ไหมคะ
ลงไหมคะ เอ๊ะเอาตัวนี้ไปตัว
เอาไป
ไม่น่าติดแล้วนะพี่ว่า เพราะว่ามันดูใส่ลงพี่
อ้าวหมอปุ๊
ลองเอ็กซเรย์ดูฟิล์ม
ใช่ไหม พี่รู้สึกว่ามันไม่มีที่ให้เหงือกอะ
ขัดมันไปขัดอ่อน มี curve นิดนึง
คือทั้งคือแบบ ทั้ง crown ทั้ง
ขัดแบบ พี่ว่าไม่งั้นหนูขัดยังไง
ให้มันเว้า
อีกนิดนึงขัดให้มันแบบ
ให้มันฟีบลง
ฟีบลง
ทั้งหมดเลย
สองข้าง รอบสี่